สองร้อย สองร้อยสองร้อยบาท
ลองดูเลยปักปักโชว์ดิสองร้อยบาท
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ว้าย
เอ้ย ของดี โอ วี เอ
รีเควียมได้เปล่าวะ แต่ไม่มีมันไม่มีร่างรีเควียมนะ
ไม่รู้ เขาบอกร่างร่างนี้ก็เท่
มันกำลังประชดอยู่เปล่ากำลังปลอบใจตัวเองอยู่เปล่าปลอบใจตัวเองอยู่เปล่า
อะไร
นี่ไงอยู่ด้านหลังมึงเนี่ย
โอเคโอ หาไม่เห็นมีเลยเฮ้ยอันเลาะเลยครับ
รอเฮียอะไรกูจะชายดูไบไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ย
แป๊บนึง
เอ้ยพาให้พากันเคยจัง
เฮ้ย
รวยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาดูดู นี่ เนี่ยเห็นนี่ไหม
ไม่เห็น
คุยคุยคุย
แลกกันแลกกัน กัน
ได้ไม่
เอามา เอามา เฮ้ย
ว่า นี่ดอกดอกก็สองร้อย ดู
เฮ้ยคุณยิงได้ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ย เนี่ยกูอัพโชคเต็มอย่างวะ อ่ะอัพโชคเต็มแล้ว
บอลตี
ไป ต้องต้องต้องมีสูตร ต้องมีสูตร กดตรง ตัว U yes กดไปเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน
โนโนต้องพิมพ์ Bone of my sword
ไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วปักไปแล้ว
เฮ้ยสีแดง
ฟาด
เฮ้ย
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ได้อ่ะ
เกลือเอาไป
โอ้
รับ
โอ้ย
ดู
เอาวะ
เฮ้ย เฮ้ย
I I am the boy
ดู
ป่าแล้วให้ลวง
เอาเด้เอาเด้ เอา
เลยเลยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เอาจัง
เอาไว้
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ย
บทนี้ไม่ใช่บทนี้
อะไรวะ
ไม่ใช่บทนี้ไม่ใช่บทนี้
เฮีย ไม่ตายอ่ะเป็นคนเคยใส่คนหนึ่ง
Create over a thousand blades
Over a thousand blades,
unknown to date
unknown to death,
nor known to life
no,
ไอ้เหี้ยไม่พูดวะ
life.
Have withstood pain to keep many weapons
Withstood pain to create
ใช่เหรอวะ
many weapons.
มันพูดไวมันพูดไวไป
Yes Those hands will never hold anything
Will never hold anything.
So as I pray
As I pray,
Unlimited
I'll
Burrow
blade work.
เดนเวิร์ก เอาวะ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้ชักดิ้นชักงอไอ้จะไปจะตาย เฮ้ยอ้าว
เอ้ย
ไททันไอ้เหี้ย
ผิดเรื่องไอ้เหี้ย
นี่กันอัพโชคยังวะ
ไอ้เหี้ยปิดดูฟังดี กดปักไปเลยไม่ต้องอัพโชคหรอก เอ้ยไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้เปิดเพลง
อ้าว ปักอะไรไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ lucky arrow เหรอ ใช่เหรอ ฮะ อันนี้ lucky arrow เหรอ
ไอ้นี่เปล่า
ปักผิดเปล่าวะ
ไอ้นี่เปล่า ไอ้นี่เปล่าไอ้นี่เปล่า ไอ้นี่เปล่าดูดีนะ ไอ้นี่เปล่า